เป็นเรื่องใหญ่ที่คนไทยต้องลุ้นวันนี้นะครับหลังก่อนหน้านี้ทางคปภ.ออกคำสั่งนายทะเบียนลงวันที่ สิบหก กรกฎาคมปีที่แล้วเพื่อห้ามไม่ให้บริษัทประกันใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์โควิดแบบเจอจ่ายจบกลัวว่าเดี๋ยวประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนคนที่ถือกรมธรรม์จะถูกลอยแพแต่บริษัทประกันบางส่วนไม่พอใจนะครับอย่างบริษัทอาคเนย์ประกันภัยยื่นฟ้องคปภ.เลยครับเพราะมองว่าคำสั่งนายทะเบียนนี้ทำให้ธุรกิจประกันภัยเสียหายและมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย วันนี้ทางเลขาธิการคปภ.ขึ้นไปเบิกความต่อศาลปกครองกลางพร้อมกับยืนยันว่าจะเดินหน้าปกป้องผลประโยชน์ของผู้บริโภคให้ถึงที่สุดครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันลุ้นระทึกนะครับสำหรับผู้เอาประกันหรือว่าคนที่ถือกรมธรรม์ประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบที่มีอยู่เกือบเกือบสิบล้านฉบับซึ่งจะทยอยหมดอายุความคุ้มครองในเดือนมิถุนายนปีนี้ ที่บอกว่าต้องลุ้นก็เพราะว่าจะมีการนัดตัดสินกรณีคำฟ้องของบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนในฐานะผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งและบริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนในฐานะผู้ฟ้องคดีที่สอง สองบริษัทนี้เนี่ยมอบอำนาจให้ตัวแทนเป็นผู้กระทำแทนยื่นฟ้องเลขาธิการคปภ.และสำนักงานคปภ.ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องนะครับกรณีคปภ.ออกคำสั่งทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายห้ามบริษัทประกันภัยใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบแก่ผู้เอาประกันภัย โดยมีบทสรุปว่าคำสั่งนายทะเบียนของคปภ.นั้นก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายและผลกระทบในวงกว้าง บริษัทประกันวินาศภัยทยอยปิดตัว คำสั่งเป็นโทษต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศเป็นผลเสียต่อประชาชนในวงกว้างรวมถึงผู้เอาประกันภัยอื่นๆเช่นบ้านและรถยนต์เป็นต้น อีกทั้งยังส่งผลลบทำให้กองทุนประกันวินาศภัยถึงขนาดเงินหมด และบริษัทประกันผู้ฟ้องคดีทั้งสองก็จะต้องปิดตัวเองลงไปในไม่ช้าหากไม่สามารถบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเจอจ่ายจบได้ ซึ่งจะยิ่งทำให้เกิดความสั่นคลอนทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มสูงที่บริษัทประกันวินาศภัยอีกหลายรายอาจจะต้องปิดตัวลง ผู้ฟ้องคดีทั้งสองจึงขอความเมตตาศาลให้เพิกถอนคำสั่งนายทะเบียนอันจะเป็นประโยชน์สาธารณะและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยในคำขอท้ายคำฟ้องนะครับผู้ฟ้องคดีทั้งสองขอให้ศาลได้โปรดมีคำพิพากษาดังนี้ครับหนึ่งก็คือขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนคำสั่งนายทะเบียนจะทำให้บริษัทประกันภัยเนี่ยสามารถบอกเลิกประกันเจอจ่ายจบกับลูกค้าได้ และสองขอให้ศาลสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งนายทะเบียนก่อนหน้านี้ขอให้ทุเลาไปก่อนอย่าเพิ่งให้คำสั่งนายทะเบียนมีผลบังคับใช้ก่อนจะมีการพิจารณาคดีหรือจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นี่คือฝั่งของบริษัทประกันที่ฟ้องนะครับขอศาลแบบนี้ มาดูฝั่งของผู้ถูกฟ้องกันบ้างครับวันนี้เนี่ยนายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.เปิดเผยก่อนเข้าไปชี้แจงต่อศาลปกครองว่าไม่ได้มาแค่แก้ต่างคดีเท่านั้นแต่ตั้งใจจะมาคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคเพราะหากมีการบอกเลิกกรมธรรม์จะส่งผลให้ประชาชนที่ทำประกันกว่า สิบ ล้านกรมธรรม์ถูกลอยแพคปภ.จำเป็นต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ ซึ่งยอมรับว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะแพ้หรือชนะแต่ไม่ต้องการให้เกิดบรรทัดฐานของบริษัทประกันภัยที่จะอ้างเหตุความเสี่ยงที่มากขึ้นแล้วก็โยนภาระให้ผู้เอาประกันภัยแบบนี้ เลขาธิการคปภ.ยังบอกต่อด้วยนะครับว่าสำหรับสิ่งที่บริษัทประกันภัยควรทำตอนนี้คือการเพิ่มทุนหรือว่าเจรจากับผู้บริโภคที่อาจจะมีมาตรการอื่นๆมาช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้คำสั่งนายทะเบียนที่ออกมาไม่ได้เป็นการลบล้างใดๆแต่เป็นการออกมายืนยันข้อกฎหมายเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ จึงขอยืนยันว่า คำสั่งนายทะเบียนทุกอย่างนั้นชอบด้วยกฎหมายไปฟังเสียงเลขาธิการคปภ.ครับ
แต่เราจำเป็นต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ ไม่งั้นพี่น้องประชาชน กว่าสิบล้านคนและอาจจะลามไปถึง ผู้เอาประกันภัยรายอื่นๆด้วย ก็จะถูกลอยแพเพราะฉะนั้นอันนี้จำเป็นต้องต่อสู้อย่างสุดความสามารถในตัวคำสั่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มัน ผิดกฎหมาย มันไม่มีอะไรที่ผิดขั้นตอนของกฎหมาย มันไม่มีอะไรที่เป็นการเลือกปฏิบัติ แต่แท้จริงแล้วเนื้อแท้ของเรื่องนี้เกิดจากการบริหาร ธุรกิจที่ผิดพลาดของบริษัทเองแล้วก็โยนบาปให้กับประชาชน
ฝั่งของคปภ.เนี่ยก็บอกว่าก็เตือนไปแล้วให้บริหารความเสี่ยงบริษัทประกันขายกรมธรรม์เองพอเกิดการระบาดหนักขึ้นมาจะมาบอกว่าเสี่ยงไปขอเลิกกันดื้อๆแบบนี้ได้ยังไงแต่ทางฝั่งของบริษัทประกันก็บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันเสี่ยงเกินกว่าที่ประเมินไว้แล้วแล้วถ้าเกิดบริษัทเจ๊งมันก็จะเดือดร้อนไปถึงลูกค้าประกันประเภทอื่นๆด้วยก็เลยต้องขอยกเลิกกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบนะครับอันนี้เป็นสองฝั่งดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคงต้องรอผลการพิจารณาของศาลปกครองกลางนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรหากศาลเห็นพ้องตามคำร้องของบริษัทประกันก็อาจจะส่งผลให้กรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบที่มีอยู่กว่าเกือบเกือบสิบล้านกรมธรรม์เนี่ย อาจจะถูกบอกเลิกได้ฉะนั้นการบอกเลิกกรมธรรม์ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ทั้งๆที่เคยสัญญาว่าจะคุ้มครองจนสิ้นสุดอายุกรมธรรม์ถ้าเกิดเลิกไปก็เหมือนเป็นการโยนความเสี่ยงที่มากขึ้นกลับสู่ประชาชนหรือไม่